ไม่ว่าคุณจะดูอนิเมะ อ่านหนังสือการ์ตูน หรือว่าอ่านนวนิยาย สิ่งสำคัญที่คุณต้องจำแน่ๆ ก็คือฉากต่างๆในเรื่อง ซึ่งโดยในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงฉากที่ผมชอบในเรื่องการินกัน และก็บอกไว้ก่อนว่ามีสปอยแน่ๆ โอเคนะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบูมอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาพูดถึง Punica อีกเช่นเคย แต่เอาเข้าจริงๆเลยคลิปนี้เราจะมาพูดถึงแค่เฉพาะเรื่องการินเท่านั้น โอเคนะ แล้วก็บอกไว้แล้วนะครับว่าคลิปนี้มีสปอยแน่นอน สำหรับใครที่ยังไม่เคยอ่านการินก็ ไปหาอ่านมาก่อน หรือไม่ก็ ฟังไปเลย ใครที่ไม่สนสปอยอะไรนะ คือจริงๆแล้วคลิปนี้ก็คือ ห้า ฉาก ที่ผมชอบเบอร์ชื่อคลิปเขียนว่าอะไรวะจำไม่ได้ แต่ที่แน่ๆคือมันจะมีคำว่าการินลัลอยู่ในนั้น ซึ่งอาจจะสงสัยว่าไอ้คำว่าการินลัลเนี่ยมันคืออะไร ก็คือเหตุการณ์ที่ผมจะเอามาเนี่ย มันจะมีการินกับรันอยู่ด้วย แล้วทำไมไม่เขียนว่าการิน X ลัลวะ ก็ เพราะก็เพราะมันก็เพราะว่ามันไม่ได้ X กันไงไอ้สัตว์ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเค ช่างแม่ง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลา คือจริงๆมันมีแค่สามอันดับนะ คือจริงๆมันมีแค่สามฉากที่ผมชอบจริงๆอะแต่ผมใส่มาอีกสองเพราะว่ากลัวว่าคลิปมันจะสั้นไปเฉย สำหรับใครที่มีฉากอะไรที่ชอบก็สามารถแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ โอเคนะ มาเริ่มกันที่อันดับที่ห้า เอาตรงไม่ได้เรียงตามอันดับหรอก ที่เรียงจริงๆอ่ะจะมีอยู่แค่สามอันดับสุดท้าย ไอ้สองอันดับนี้คือแค่ใส่มาเฉยให้มันให้มันมีห้าเข้าใจนะ โอเค มาเริ่มกันที่ฉากที่ห้าก่อน โดยเหตุการณ์ในฉากที่ห้านี้จะ เกิดขึ้นในการินปริศนาคดีอาถรรพ์คดีที่ห้าสะพานหาอะไรสักอย่าง โดยในคดีเนี้ยการินกับรันน่ะจะถูกส่งย้อนอดีตไปใน สมัยที่เขาสร้างสะพานในสงครามโลกครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ โดยในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือการินนั้นแม่งหายตัวไป หายตัวกลับไปโลกปัจจุบัน ปล่อยให้รันต้องสู้กับอาถรรพ์เพียงคนเดียว และในจังหวะที่รันกำลังจะแพ้เนี่ย การินมันก็โผล่แบบหล่อๆแล้วก็บอกว่า ฉันมาเก็บค่าโดยสารแล้ว <laughs> อะไรประมาณนั้น ก็เลยมีความหล่อแล้วก็เฟี้ยวในระดับหนึ่ง โอเค จบไป ไปกันที่ ฉากที่สี่ครับผม นั่นก็คือฉากในการินปริศนาคดีอาถรรพ์คดีที่สามเอ่อ เกมลองของสวนสนุกต้องสาปใช่ป่ะเออ และในเหตุการณ์นี้ก็คือนาโรสถูกเอ่อรันทริมา รันทริกูจะพูดว่าอะไรนะ ก็คือ <laughs> มีโทรศัพท์โทรมาหารันทริมา และบอกว่าให้ทำอย่างให้ไปที่สวนสนุกต้องสาปแล้วก็ทำพิธีนู่นนี่นั่น ไม่งั้นนะของมึงตายอะไรประมาณนั้น ซึ่งซึ่งรันทริมาก็ไปที่สวนสนุก แล้วก็ได้เจอกับ ผีมากมาย และในจังหวะที่รันทริมากำลังจะโดนผีไล่ฆ่า การินก็โผล่เข้ามาช่วยแบบหล่อๆอีกแล้ว คือจริงๆมันมีอีกฉากหนึ่งก็คือฉากที่เข้าไปในห้องกระจกในเล่มเดียวกันนี่แหละ ฉากนั้นก็หล่อเหมือนกัน แต่ไม่ได้เอาภาพมา ลืม โอเค โอเคไป ฉากต่อไปครับผม มาสู่ฉากที่สามแล้วซึ่งบอกเลยว่าฉากนี้เพิ่งผ่านไปได้ไม่นานนี้เองและฉากนี้เกิดขึ้นในคดีที่สิบห้าบทกลางเลยก็คือเอ่อจตุรอาถรรพสถานใช่ปะวะ ก็คือเล่มล่าสุดของการินนี่เองแหละ ก็คือในเหตุการณ์นี้คือการินนั้นเอ่อตาของตาของไอ้การินเนี่ยมันมาขอให้การินไปช่วยทำพิธีในป่านู่นนั่นซึ่งการินแม่งก็ไม่ไปแม่งก็เลยชวนรันแล้วพอรันไปการินมันก็ต้องไปตามด้วย และหลังจากที่สู้กับอาถรรพ์มากมายเกิดขึ้นเออสู้กับอาถรรพ์มากมายที่เกิดขึ้นการินก็ต้องมาพักอยู่บนเออเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าบ้านต้นไม้แล้วกันนะคล้ายๆกัน ก็คือการินกับรันอยู่ด้วยกัน เพราะว่าตามันบอกว่าต้องให้คนที่มีอาถรรพ์คนที่มีพลังแบบ คนที่มีใช้พลังอาถรรพ์เป็นอ่ะคอยปกป้องอีกคนนึงการินก็เลยได้อยู่กับรันแล้วก็ได้มีอีเวนต์หวานๆเกิดขึ้นก็คือได้คุยกันเรื่องแบบความสามัคคีนู่นนี่นั่นก็ ไปอ่านกันเอาเองดีกว่าไม่อยากสปอยอะไรมากกว่านี้ โอเคครับผมอันดับต่อไป โดยอันดับนี้เกิดขึ้นในการินปริศนาคดีอาถรรพ์คดีที่สิบเอ็ดบทจบเลยแหละเออทำไมทำไมสองอันทำไมอันดับที่ห้ากับสี่ผมไม่พูดบทวะกูจำไม่ได้ แล้วในเหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่จบทุกอย่างแล้วเป็นช่วงตอนจบเลยก็คือเหตุการณ์เนี้ยมันจะมีตัวร้ายที่ชื่อ ชื่ออะไรวะชว ชวป่ะชวชวาตเฮียอะไรก็แล้วแต่จำไม่ได้เออลืมชื่อไปแล้วก็คือไอ้เหี้ยชวชวาตเนี่ยมาก่อความวุ่นวาย Discord เด้งไปชั่วขณะเมื่อกี้ก็คือไอ้ชวชวาตเนี่ยมาก่อความวุ่นวายแล้วก็มาท้าหนึ่งหนึ่งกับการินซึ่งการินก็ได้สู้กับชวาตอย่างแบบอย่างดุเดือดแล้วก็มีรันทลิมาแล้วก็ลุทรผมขอเรียกว่าลุทแล้วกันแม่งกูเรียกชื่อนี้มากนาน ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดแล้วสุดท้ายการินก็เกือบตายแต่ก็รอดกลับมาได้ตอนจบก็คือเป็นการเออนอนแบบเออก็จะเรียกว่า service หน่อยๆสัตว์เอ้ย Discord เด้งอีกแล้วตายเลยใครจะเข้ามาขนาดเนี่ยกูลืมกูกูแล้วก็ลืมบอก Discord โอเคถึงไหนแล้วนะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งมีการตัดฉากเลยนะอันนี้พูดสดเลยอะ ก็หลังจากที่สู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านมากมายสุดท้ายการินก็สามารถรอดกลับมาได้แล้วก็ได้มีอีเวนต์หวานๆเกิดขึ้นแต่ความเป็นจริงแล้วการินก็แค่บอกว่าอยากหลบตำรวจเฉยๆไม่อยากคุยกับตำรวจก็เลยนอนแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นข้ออ้างที่ perfect เลยแหละแหม่ ดีจริงๆเลยแล้วก็มาสู่อันดับที่หนึ่งที่ผมชอบสุดๆไปเลยโดยฉากนี้เกิดขึ้นในการินคดีที่ แปด แปดป่ะ น่าจะแปด คดีที่แปดนี้ก็คือรันทลิมา รันทลิมานั้นโดนสูบวิญญาณจากอาถรรพ์บางอย่างทำให้รันทลิมาตายห่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วการินกับลุทรหรือว่าลุทเนี่ยก็ต้องหาทางช่วยรันโดยลุทนั้นได้ทำการจูบปากรันไปทีนึงก็คือเป็นการผายปอดจากนั้นลุทก็ได้พลังยานอาถรรพ์มา ซึ่งการินนั้นไม่ก็อิจฉาอยากได้บ้างพอสุดท้ายเรื่องคลี่คลายไปแล้วการินตัดสินใจที่จะไม่จูบกับรันทลิมาเพราะว่า มันซ้ำซากเกินไปก็เลยเป็นการจูบทางอ้อมแทนก็คือกินชาเย็นที่รันทลิมากินเหลือทิ้งเอาไว้แล้วก็ขโมยเอาไปแดกเลย นั่นแหละถือว่าเป็นฉากที่ โคตรจะ perfect พอสมควร โอเค ครับผม โดยฉากทั้งหมดทั้งห้าฉากก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มีฉากอะไรน่าสนใจอีก หรือว่ามีฉากอะไรที่ผมพลาดไปก็สามารถมาบอกกันได้ แล้วเข้าจริงๆเลยเดี๋ยวมันจะมีคลิปเออฉากในนิยายอีก เพราะว่านี้ผมเอามาแค่เออการินในเรื่องหลักอย่างเดียว การินเวอร์ชันแบบนิยายฉากในเวอร์ชันนิยายก็มีที่ผมชอบอะแต่เดี๋ยวเอามาทำเป็นคลิปแยกอีกที แล้วในการินแบ็กก็เป็นคลิปแยกอีกทีนึงเหมือนกัน ก็ประมาณนั้นนะ แต่สำหรับใครที่มีฉากอะไรเนี่ยในบรรดาคดีที่หนึ่งยันสิบห้าเนี่ยมีฉากอะไรที่น่าสนใจหรือคุณผู้ชมชอบก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ เพราะส่วนตัวผมเองผมก็ลืมไปแล้วแหละว่ามันมีฉากอะไรน่าสนใจบ้าง โอเค ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปนาน คือช่วงนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นไลฟ์บ่อยหน่อย เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาเลย พอปิดเทอมแล้วมันไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ไม่รู้เพราะอะไร <laughs> โอเคผม ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วย นะครับ เพื่อไปสู่ หกพัน sub ด้วยกัน ผ่านมาปีนึงแล้วเนี่ยให้ตายสิ ให้ผม คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย